สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งแรงดันนะครับ
Okay.
ว่ามันมีวิธีการปรับตั้งอย่างไรนะครับ ซึ่งมีหลายท่านเลยนะครับที่ยังสงสัยอยู่นะครับ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับว่า ปรับหมุนไปเท่าไหร่แล้วได้แรงดันเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง มันก็ไม่มีสเกลบอกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา แนะนำเทคนิคนะครับในวิธีการปรับตั้งนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ
Okay.
กับปั๊มแบบนี้ครับถ้าเป็นตัวแบบนี้ของผมไปมันก็จะปรับตั้งง่ายนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะ ปิดวาล์วสองข้างแล้วก็ทำการปรับตั้งได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการแรงดันที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะเห็นผลง่ายนะครับ แต่สำหรับอีกหลายๆท่านที่เป็นตัวปั๊มแล้วต่อลมยาวเข้าไป ต่อสายลมนะครับ ยาวเข้าไปที่ถังลมเลยนะครับ กว่าจะถึงจุดตัดนั้นนะครับ มันก็จะยาวนานนะครับ มันก็ ทำการปรับตั้งลำบากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการปรับตั้งง่าย ๆนะครับ ให้ เห็นผลรวดเร็วนะครับ ทั้ง 2 วิธีก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมีเครื่องมือนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่ 2 ชิ้นนี้นะครับ จะเป็น ไขควง สี่แฉกนะครับ ธรรมดาของเรานี่เองนะครับ
Okay.
เป็นไขควงสี่แฉกแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ไขควงแบนแบบนี้นะครับ ไขควงแบนเล็ก ๆนะครับ
Okay.
ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการ ถอดฝาครอบของตัวตัดลมของเราตัวนี้นะครับ หรือ pressure switch นะครับ ภาษาทางการเขาจะเรียกว่า pressure switch นะครับ ให้เราทำการถอดมันออกมาก่อนนะครับ ถอดฝาครอบนะครับออกมา พอถอดฝาครอบออกมาเรา ก็มองไปด้านบนนี้ครับ มองไปด้านบนตรงนี้มันจะมี ตัวให้เราปรับตั้งอยู่2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปทำอะไรของมันนะครับ ปล่อยมันไว้งี้นะครับ
Okay.
เราจะ ทำการปรับเฉพาะตัวที่เป็นโลหะนี้นะครับ ซึ่งใช้ไขควงแบนเล็ก ๆ นะครับ ในการปรับ
Okay.
ตัวไม่รู้กล้องผมเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวเล็กๆนี้นะครับขาวๆนี้ครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะปรับตั้งนะครับสำหรับตัวแบบนี้แนะนำตัวแบบนี้ก่อนว่า มันปรับตั้งง่ายให้เราทำการปิดวาล์วเลยครับ ปิดวาล์วบล็อกวาล์วทั้งสองข้างนี้ครับ บล็อกวาล์วนี้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์เลยครับ เปิดสวิตช์ให้ทำลมเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะเห็นว่ามันตัดที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ตัดอยู่ที่100สมมุติว่าเราต้องการเพิ่มขึ้นไปที่ แรงดัน นี้นะครับหมุนไปสัก2รอบนะครับเดานะครับเราต้องเดาครับเพราะว่า มันไม่มีสเกลบอกนะครับหมุนไปสัก2รอบแบบนี้นะครับ
Okay.
หมุนไปทั้ง2รอบ แล้วก็ทำการ ทำลม เมื่อเราต่อลมนะครับต่อไฟนะครับเปิดสวิตช์มาเพราะว่ามันตัดไปแล้วครับเมื่อกี้มันตัดไปแล้วพอเราเปิดไฟปุ๊บขึ้นมาเขาไม่ทำงานครับเขาไม่ทำงานเพราะว่ามันตัดไปแล้ว แต่เราหมุนขึ้นไปอีก2รอบ แรงดันมันก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่า ตัวปั๊มยังไม่ทำงานให้เราทำการกดตรงนี้ครับ จะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้ ให้เราทำการกด นี่ครับ แตะลงไปอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะทำงาน แล้วแรงดันมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ เห็นไหมครับแรงดันจะเพิ่มขึ้นตอนนี้เป็นแรงดันอยู่ที่110 110นะครับตอนนี้อยู่ที่ 110มันก็ยังไม่ถึง120นะครับเราต้องการที่120หรือ130นี่ครับ
Okay.
เราก็ทำการปรับ หมุนขึ้นไปอีก2รอบนะครับ1รอบหรือ2รอบนะค่อยๆจูนไปแบบนี้ครับ เราก็ปรับไปอีกสักเอาสัก2รอบครับ1 2อย่างนี้ครับ พอปรับไปอย่างนี้แล้วเราก็กดปุ่มนี้อีกทีนึงครับ นี่ครับ อันนี้มันเร็วครับมันเร็วเพราะว่ามันอั้นอยู่นะครับมันอั้นอยู่ มันไม่ได้ ปล่อยลมไปที่ถังนะครับมันก็เลยเร็ว ตัดเร็ว แล้วก็มาดูนี่ครับ120นี่120แล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้เองครับ ถ้าเราต้องการที่จะลดแรงดันนะครับต้องการที่จะลดแรงดันก็ปรับตัวเดิมครับ ให้หมุนลงมาทางซ้ายนะครับหมุนลงมาทางซ้ายปรับขึ้นต้องการแรงดันมากขึ้นให้ปรับไปทางขวานะครับหมุนตามเข็มครับแต่ถ้าเราต้องการลดเราก็หมุนลงมาทางซ้ายนะครับ สักเมื่อกี้มันไป2รอบเนาะมันได้110แล้วก็หมุนลงมาสัก3รอบก็ได้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ กดปุ่มนี้ ตอนนี้เราต้องโฟลมออกนะครับเพราะว่าถ้ากดปุ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่า มันเหมือนเราไป บายพาสไฟเข้าไปตรงๆครับตอนนี้เราต้องปล่อยลมลงมานะครับเพราะว่าเราต้องการลดเนาะเมื่อกี้ นี่ครับ ลงมาที่110แล้วครับตอนนี้110เราต้องการที่100นะครับเราก็ ตอนนี้แรงดันมันสูงแล้วตอนนี้เราต้องการลด เราก็ ปรับมันลงมาพอปรับลงมาเสร็จ ตรงนี้เราไม่ต้องไปกดปุ่มแล้วครับ เราก็ทำการ ปล่อยลม ประมาณนี้ ปล่อยลมเขาก็จะทำงานนะครับทำงานพอทำงาน มันก็จะได้แรงดัน ตอนนี้100เป๊ะเลยครับ ทำแบบนี้นะครับไม่รู้งงกันหรือเปล่านะครับ <laughs> เมื่อกี้ ก็คงไม่งงเนาะ เพราะว่าผมเคยทำ คลิปก่อนหน้านี้นานแล้ว แต่ก็ยัง อาจจะไม่ละเอียดนะครับอาจจะข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยมาทำให้ดูอีกรอบนึงนะ ซึ่งมีหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามา แบบเนี้ย มันจะปรับตั้งง่าย แต่อีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งที่เราต่อลมเข้าไปที่ถัง แล้วเราไม่มีวาล์วบล็อกแบบเนี้ย วิธีการง่ายๆก็คือว่า ให้เรา ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าลมมันเท่าไหร่เนาะ ให้เราทำการหมุนลงมาก่อน ปรับไอ้ตรงที่ ตรงเนี้ยปรับลงมาก่อน ปรับลงมาสัก 2-3 รอบก่อนนะครับแล้วก็ค่อย ให้เขาทำงาน ถ้ารู้สึกว่า มันยาวไปหรือแรงดันที่มันทำขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่ถึงสักที เราก็ค่อยปรับลงมาอีกสักรอบ2รอบนะครับปรับลงมา อีกสักรอบ2รอบแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปแบบนี้ครับมันจะปรับตั้งง่ายพอ ไปถึง จุดตัดจุดของเขาที่ตัดนะครับมันจะเป็นแรงดันที่ต่ำทีนี้เราค่อยๆมาปรับขึ้นทีละรอบ2รอบปรับขึ้นทีละรอบ2รอบแบบนี้ครับมันจะง่ายครับ ก็วิธีการปรับก็ทำเหมือนกันกับวิธีนี้นะครับ การปรับขึ้นเนี่ย ถ้าเขาตัดอย่างนี้เราเปิดไฟมาตรงๆเนี่ยเราปรับขึ้นเนี่ย เราปรับขึ้นเอาสัก2รอบแบบนี้นะครับ แล้วเราค่อย ไปกดปุ่มนี้ครับ เนี่ยเราค่อยไปกดปุ่มนี้เพราะว่าเราปรับขึ้นนี่เราไม่ต้องไปปล่อยลมเขาลงมาครับ
Okay.
ไม่ต้องไปลด pressure เราปรับขึ้นเนี่ย เราค่อยมากดปุ่มนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่ากดปุ่มตรงนี้นะครับมันจะมีเดือยอยู่ มันจะมีเดือยเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่ครับมันก็จะ กลับมาทำงานพอกดปุ่มทำงานปุ๊บไปถึงจุด ลม ที่ แรงดันที่มันถึง เขาก็จะตัด ตอนนี้ก็เป็นที่110เราอยากได้อีกก็ ปรับขึ้นไปอีก สักรอบสองรอบประมาณปรับทีละน้อยครับทีละรอบสองรอบพอครับไม่ต้องไปปรับยาวๆนะครับมัน จะจูนลำบากครับมันจะจูนลำบากเพราะว่าการสโตรกไปยาวๆเนี่ยมันก็คุมยากนะครับ แต่ถ้า แรงดันมันต่ำเกินอะไรพวกนี้เราค่อยปรับยาวๆครับต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆครับ เนี่ยปรับขึ้นไปแล้วแล้วก็ค่อยกด เขาก็จะกลับมาทำงานเนี่ย120แรงดันก็จะขึ้นไป120ก็ประมาณนี้ครับส่วน ถังนะครับถัง ที่ มีหลายๆท่านถามว่าถังแค่ไหนประมาณไหน ถึงจะเหมาะนะครับกับตัวนี้รุ่นเนี้ยถังที่มันเหมาะจริงๆผมว่าไม่เกิน20ลิตรนะครับ ถามว่าเกินได้ไหมเกินได้ครับแต่ก็จะ ตัวปั๊มมันก็จะ ทำงานหนักเกินไปนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณถังทั่วไปนี่ครับถังประมาณนี้ เนี่ยถังที่เขาใช้กันทั่วไปผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน14หรือ15ลิตรแต่เขาหลายคนก็ประมาณบอก12ลิตรหรือ14ลิตร15ลิตรมันไม่มีสเกลบอกนะครับมันเป็นถังไทยทำผมก็สั่งมาอีกทีนึง เขาบอกว่า14ก็14ครับ14 15ลิตรก็ ถังประมาณนี้ครับ ถังประมาณนี้แรงดันที่เท่าไหร่ที่จะเหมาะสมสำหรับผมนะครับสำหรับผมก็120 130ครับ หรือใครจะไปถึง150ก็ได้ครับแต่ว่ามันก็จะฝืนตัวปั๊มมากเกินไปตัวปั๊มตัวนี้ สามารถทำไปถึงได้ถึง150ครับ150ได้สบายครับ แต่ในแรงดันที่เหมาะสมที่ผมชอบที่สุดก็คือประมาณ120ถึง130นะครับกับถังประมาณนี้ครับ ไซส์ประมาณยาวประมาณ50กว่าเซนนี่ครับความโตก็ประมาณ 5-6 นิ้ว ประมาณนั้น โอเคหวังว่า คลิปนี้คงเข้าใจกันแล้วนะครับกับวิธีการปรับตั้งนะครับก็ พยายามจะทำให้มันละเอียดนะครับวันนี้ก็ ออกมาทำแต่เช้าเลยครับออกมาทำวิดีโอแต่เช้าเพราะว่า สายผมต้องเอาพวกนี้ครับไปส่งนะครับไปส่ง ก็เลยต้องรีบมาทำเป็นวิดีโอให้ชมกัน ก่อนนะครับก่อนที่จะนำส่ง ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกับ คลิปในช่องของสันติจัดให้ชาแนลนะครับก็มาทำ คลิป วิธีการปรับตั้งแรงดันให้ชมกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจติดตามครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ